ตกลง จะให้เล่าหรือ ว่าจะให้น้องตอบ
เอามีเรื่องอะไรก็เล่ามา
ค่ะ
เผื่อมีอะไรในที่ประชุมจะได้ช่วยกันได้เรื่องอะไรเนาะ
ก็
เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องคนอื่น
ไม่ใช่ค่ะก็หมายถึงเรื่องที่อยู่วิเวกอ่ะก็พระอาจารย์บอกว่าให้เล่า
อ๋อ
<laughs> ก็เลยไม่รู้ว่า จะให้เล่าต่อหรือเปล่า
เอาโยมจะเล็กมีอะไรเล่าต่อเลย
ค่ะก็ ถ้าให้เล่าต่อทานข้าวแล้ว <laughs> ทานแล้วบางทีอย่างที่บอกอ่ะไปเดินเดินเสร็จเมื่อยก็มานั่ง เหมือนนั่งพัก แต่บางใจสังเกตนะคะบางทีก็ปล่อยอิสระบางทีมันก็มีใจประมาณว่า ตั้งใจรู้รูปนั่ง อะไรอย่างนี้ก็มีบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะ
แล้วก็มาเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจบ้างแล้วก็มารู้รูปนั่ง
ค่ะ
มาเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจบ้าง
มันเห็น บางคราวที่ว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วเขากลับมาเองแล้วรู้รูปนั่ง
นั่นแหละมันจะไปเบาๆแล้วกลับมาก็เบาๆแต่บางทีตั้งใจจะดูรูปนั่งบางทีมันจะรัวมันจะนิ่งมัน
อันเนี้ย ใช่ค่ะใช่
จะแรงจะเก่งอะไรนั่นนะ
ใช่
ก็มาเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจบ้าง
ค่ะก็นั่นแหละค่ะคือเล่าให้ฟังว่ามันมีทั้งสองแบบ
ก็เรียนรู้กับ
แล้วก็ วันแรกๆปัญหาคือง่วงเยอะแต่วันนี้ง่วงน้อยลงแต่ไม่แน่ใจว่าเพราะเมื่อเช้าได้สนทนากับพระอาจารย์ไปรอบหนึ่งหรือเปล่าแล้วพอสนทนาเสร็จก็ไปทานอาหารทานผลไม้ต่อ แล้วก็ล้างขนาดล้างปิดขณะที่ล้างปิ่นโตอะค่ะก่อนที่จะไปล้างอะขณะที่หยิบปิ่นโตอะ บางคราวมันก็มีสตินะคะแล้วก็ ถ้าสติมันยังอยู่กับรูปเนี้ยมันจะรู้สึกถึงว่าต้องไปวาง รู้สึกถึงต้องไปวางพอวางแล้วเนี้ย ก็รู้คือความรู้สึกมันเป็นตัวบอกอะพระอาจารย์ แล้วก็ ล้าง อย่างมือจับเป็นโตอะค่ะก็ล้างไปปกติอะขณะที่ล้างบางทีมันก็ฟุ้งไป แล้วเห็นเขากลับ มารู้รูปในบางครั้ง บางครั้งก็รู้ได้ทั้งตัวนะคะแล้วแต่เขาบางครั้งก็มาแค่ความรู้สึกที่มือมันกำลังหมุนอยู่ แล้วก็ บางทีรู้สึกถึงว่าพอจับหมุนไปช่วงหนึ่งแล้วอะค่ะก็รู้สึกเหมือนมันต้องเลื่อนอะ มันต้องเลื่อนไปอีกตำแหน่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อะไรประมาณนี้แล้วพอ ล้างจนทั่วแล้วก็วาง บางคราวก็เห็นใจที่ มันคิดให้วางอะค่ะ บางครั้งนะคะแต่ไม่ใช่ตลอด พอวางแล้ว ก็ทำไปอย่างนี้ค่ะ แต่อย่างที่บอกว่ากว่ามันจะเสร็จในฟุ้ง ก็สลับมาเรื่อยนะคะ ก็รู้อย่างนี้ก็ วางเสร็จล้างเสร็จแล้วรู้สึกถึงความไม่สบายมือ เพราะมันมีน้ำอะค่ะ ก็ไปเช็ด ค่ะ ไปเช็ดมือแต่บางคราวก็เห็นว่าคือ ถ้าเป็นวิวัตะเนี่ยก็คือไอ้ที่เช็ดมืออ่ะมันจะอยู่ข้างๆประตูมันเลยรู้สึกว่าบางครั้งมันเดินไปด้วยความเคยชินนะพระอาจารย์
อ๋อ
ทั้งที่รู้ทุกที่มือแล้วนะคะแต่มันเดินไปผิด <laughs> เพราะว่าที่เนี่ยเล็กเอาผ้าเช็ดมือไว้ทางซ้ายใกล้หน้าต่าง
อืม
แต่ว่าพอรู้สึกแค่ว่ามันไม่สบายมือก็จำเป็นต้องไปเช็ดแต่มันเดินผิดทาง พอมันเดินผิดทางก็รู้ตัวว่าผิดก็เดินกลับมาใหม่
อ่า
อย่างนี้ค่ะ
ก็เอามาไว้ตรงที่เคยไปก็ได้เนี่ย
มันไม่มีที่แขวน
<laughs> อ๋อ
มันไม่มีที่แขวนแต่ก็ทำให้เรียนรู้ได้ว่า
อ่า
ตอนนั้นน่ะเราไปด้วยความเคยชินไปด้วยความเผลอ
อ่าอ่า ใช่ใช่
นะคะแต่พอเผลอแล้วมันก็รู้ตัวขึ้นมา
ก็ อ่าและ
ทั้งที่ยังไม่ได้เห็นว่าไม่มีผ้าพระอาจารย์
แต่ว่าการรู้เผลอครั้งต่อไปเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าตรงนั้นมันไม่มีผ้า เขาก็จะไปหาที่มีผ้า
ใช่ค่ะแต่ว่า เดินไปอ่ะตายังไม่เห็นถึงไม่มีผ้า คือมันไปรู้ตัวกลางทางนะคะ
ก็ได้
ไปรู้ตัวระหว่างทางอ๋อก็เลยรู้ว่าอ๋อต้องไปอีกทางหนึ่ง
อ่า
ก็ไปทางซ้ายก็เช็ดมือ
เพราะมันมีทางมีประตูอยู่สองประตูก็เลือกเอา เนี่ยไปหาที่มันต้องการ
แต่ ก็มีบางครั้งที่ว่าไม่ได้ทันรู้ทุกที่มืออะไรก็มือมันก็ไปเช็ดกางที่กางเกงเลยอะค่ะ
เคยชินนี่เหมือนกัน ก็แก้ทุกข์ได้อยู่เหมือนกัน
ก็เคยชิน
อืม
ฮะ นั่นแหละค่ะแล้วก็ มีว่าเช่น ถูบ้านเนี่ยมันจะมีอยู่
อืม
เหตุมันต่างกันพระอาจารย์บางทีก็ เห็นไอตัวแมลงอยู่ที่พื้นน่ะค่ะ
อ่า
หลายอันก็เลยไปกวาด บางครั้งก็กวาดเฉยๆบางครั้งก็กวาดเสร็จแล้วก็ถูด้วย เพราะมีความรู้สึกกวาดแล้วมันก็ยัง
อืม
ไม่ได้สบายเท้าอ่ะพระอาจารย์ก็คือมันพื้นมันยังมีเหนอะๆหน่อยๆก็เลยถู
อ่า อืม
แล้วถ้าโดยปกติถ้าถูด้วยความรีบอะค่ะมันไม่ได้รู้สึกถึง คือมันเหมือนถูไปให้เสร็จๆอะถ้ารีบอะค่ะแต่ถ้า พอ ถ้าคราวใดที่มันไม่รีบอะค่ะ ผลักไม้ถูพื้นไปอะค่ะ แล้วมันก็รู้สึกถึงแบบต้องดึงมาแล้วก็ต้องผลักไปแล้วก็ดึงมาต้องผลักไปอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อยู่ในหมวดสัมปชัญญะปะพะ
อ่าฮะ
การเหยียดการคู้การก้มการเงยเหลียวซ้ายแลขวา ก็มีความรู้สึกตัว
แต่บางครั้ง
แล้วแต่มันจะรู้ได้
ใช่ค่ะแต่บางครั้งไปเห็นว่า บาง บางครั้งเนี้ยเขารู้ของเขาเองรู้สึกแบบนี้แต่พอเป็นแบบนี้แล้วต่อมาอยากให้เป็นแบบนี้มันก็มีนะคะมันก็มี
อันนี้ก็คือเขาอยากได้ความรู้สึกที่สะดวก
อ่า ใช่ค่ะ
ก็เรียนรู้ไอ้ตัวที่อยากได้
อ่า บางทีมันไม่ได้ทันตัวที่อยากได้แต่มันทำไปแล้ว แล้วก็ไปเห็นตัวตั้งใจที่จะรู้อะค่ะ อันนั้นน่ะก็เลยรู้ว่ามันไม่ปกติแล้ว อ่าฮะ
ถ้าเรียนรู้ตัวที่มันอยากได้อยากทำอะไรพวกนั้นได้แล้วมันก็รู้ความจำเป็นอีกถ้ามันไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องทำแต่ถ้ามันจำเป็นก็ทำ
ค่ะ
มันมีของมันอย่างนี้แหละ มันชอบดี ตัวตัณหานะมันชอบดีชอบสบาย
และ ค่ะแล้วก็เห็นถึงใจที่หลังทำเสร็จแล้วรู้สึกโล่งใจสบายใจ
ทำแล้วรู้สึกสบาย
สบายใจตรงที่ว่า
ก็ ไม่เป็นไร
เหมือนเสนาสนะ
เสนาสนะมันต้องสัปปายะมันจะได้
มัน
ยืนเดินนั่งนอนได้สะดวกในการปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็ใช้ได้ไม่เป็นไรหรอกื
ค อเห็นความต่างของใจระหว่างก่อนทำกับหลังทำอะ
เอาก่อนทำเป็นยังไง
ก่อนทำใจมันไม่ชอ
ไม่ชอบหรือไม่สบาย
บที่ ไม่ชอบในความคือมันมี สองแบบพระอาจารย์ คือไม่สบายเห็นว่าความไม่สบายก็มีหรือบางครั้งไม่ชอบก็มีไม่ชอบไอ้ความที่มันสกปรกอะค่ะ มันก็มี ถ้าสมมติว่าเท้าไปสัมผัสพื้นเรารู้สึกถึงทุกกายอันนั้นน่ะรู้ถึงความไม่สบาย ความไม่สบายกาย แล้วก็ไปทำแต่ในบางคราวเนี้ยแค่ตาเห็นไอ้ตัวแมลงมันยังไม่ได้ไปสัมผัสถึงความไม่สบายทั้งที่เราก็ยืนอยู่ในที่ที่ไม่มีแมลงอะพระอาจารย์ แต่ในห้องนั้นน่ะมันมีแมลงอยู่มุมนู้น อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกถึงความไม่ชอบที่มันไม่มีที่มันมีแมลง ก็เลยไปเอามากวาด ก็ทำความสะอาดไปทำเสร็จแล้วก็ บางคราวร้อนก็ไปอาบน้ำเหนียวตัวอย่างเมื่อเช้าเหนียวตัวมากจริงๆตอนเช้าอ่ะอาบไปแล้วรอบหนึ่งด้วยเหตุผลอย่างที่เล่าให้ฟังพระอาจารย์ฟัง มันไม่ใช่ทุกกายแต่เป็นความเตรียมพร้อมแต่พอ สนทนาเมื่อเช้าเสร็จแล้วก็ไป ทานผลไม้ล้างปิ่นโตอะไรเสร็จแล้วก็ รู้ ถึงความจำเป็นต้องไปถูระเบียง ด้วยเหตุผลก็คือว่าเห็นบ่อยครั้งมากค่ะว่าระเบียงมันไม่สะอาดอะแล้วก็รู้สึกถึงใจมันคอยจะไปดูอีจุดนั้นอะค่ะ แต่ อีกใจหนึ่งมันก็เป็นคนที่แบบขี้เกียจทำความสะอาดอะอาจารย์
กำลังจะนำเสนอว่า ชวน น้องแจ๋วไปช่วยไหม
ไม่
ผู้ช่วย
คือถามว่า คือไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเห็นวันนี้เห็นมาตั้งแต่วันแรกแล้วอะค่ะคือเขาก็ทำความสะอาดนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันมีการปัดกวาดอยู่หลายรอบแล้วก็เห็นตรงระเบียงอะ มันเลอะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเล็กก็ใส่รองเท้าเดินรอบระเบียงแต่พอไปเดินไปถึงจุดนั้นทีไรอะตามันก็จะคอยมองอีตรงที่ไม่สะอาดอยู่เรื่อยหรือบางทีเดินเลยมาแล้วนะคะก็ยังเหลียวมองว่ามันยังอยู่ไหม <laughs> ประมาณว่าถ้ามันหายไปก็ไม่ต้องถูอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์แต่พอมองไปทีไรเอ้ามันก็ยังอยู่จนวันนี้รู้สึกทนไม่ได้
อันดิน
ทนไม่
ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ชวนน้องแจ๋วไปด้วยช่วยอีกแรงหนึ่ง
ทนไม่ได้ก็เลยถู ก็คือถูรอบระเบียงแต่ไม่ได้ถูใน ไม่ได้ถูเอ๊ะจำไม่ได้แล้วถูในห้องก่อนพอจำไม่ได้ไม่ได้ถูนะคะถูในห้องเมื่อวาน แล้วก็ ก็ถูระเบียงแต่ก็เห็นใจหลังถูอะค่ะคือก่อนถูอะมันไม่ชอบเพราะว่ามันมุ่งไปถึงไอ้ตรงที่สกปรก มันไม่ได้รู้สึกว่าไอ้ความสกปรกอะมันทำให้ไม่สะดวก แต่รู้สึกแค่ว่าไม่ชอบแล้วใจมันจะคอยไปมองคอยมองอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถูถึงถามว่ามันไม่ได้มีทุกกายเพราะว่าใส่รองเท้า
อาตมาจะเล่าประสบการณ์จริงให้ฟัง สมัยก่อนอยู่วัดเขาสนามชัยอยู่วิวัตตะเนี่ย ก็จะมี ขยะถังขยะแล้วก็จะทิ้งกระดาษทิชชู่เนี่ย บางทีก็ทิ้งเลยไป ไม่ลงถัง กลับมาก็เห็นอีก ก็ยังไม่ทำหรอก แต่เดี๋ยวมาเจออีกก็เป็นอีกคล้ายๆกับ
ค่ะ
มันคอยมาเห็นทีไรมันก็ไม่สบายใจทุกทีอ่ะ
อ่าฮะ
นะแล้วพอเอาขยะมาใส่ถังไอ้ทุกข์ที่ใจที่ว่าเนี่ยไอ้ที่รู้สึกว่ามัน อะไรอ่ะมันมีความรู้สึกว่า มันหายอ่ะ
อ่าฮะ
พอเอาไปใส่ขยะถังขยะมันก็หาย
อ่าฮะ
เนี่ยอยากจะถามว่าโยมเคยเห็นไหมว่าเวลาที่มันเป็นอย่างนี้แล้วมันมีอย่างนี้ไหม เนี่ย
เป็นค่ะ
เป็นเหมือนกันใช่ไหม
เป็นอย่างที่เล่าอะค่ะว่าพอถูเสร็จแล้วไอ้ความนั้นมันหายอะค่ะ
ความรู้สึกที่มันไม่ชอบหรือว่ามันไม่สบายใจอย่างนั้นนะ
คือแต่มันกลายเป็นรู้สึกใจมันโล่งๆอะค่ะ ใจมันเหมือนโปร่ง มากกว่าอีตอนที่ยังไม่ได้ถูอะ
มันไม่รำคาญที่ตรงที่ไปเห็นที่ไปสัมผัสตรงนั้นมันรู้สึกรำคาญ
แต่มันสัมผัสได้ถึงความเบาของใจนะพระอาจารย์
มันไม่เบาหรอกเพราะว่ามันรำคาญมันแต่พอทำเสร็จแล้วที่มันถึงจะเบา
ใช่ค่ะก็หมายถึงหลังทำอะค่ะ ไอตอนยังไม่ทำอะใจมันหนักคือใจมัน
พอเห็นทีไรก็มันก็มาทุกที
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นนะ
แต่พอทำเสร็จอะเห็นถึงความเบาใจ
ความรู้สึกที่มันจำเป็นต้องทำ แล้วพอไปทำให้มันก็หายมันปิดทิ้ง หายไปเลยนะไอ้ความรู้สึกที่มันรำคาญตรงนี้แหละ พอเอาถังเอาขยะไปใส่ถังแล้วมันก็หายเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็อีกหลายเรื่องนะเป็นอย่างเงี้ยพอทำเสร็จแล้วหายมันปิดทิ้งเลย
ค่ะ
เราเรียนรู้เขาต่อไปเขามีเยอะ แต่คนที่ยังไม่รู้ว่าอย่าอยากไปรู้ก็แล้วกัน <laughs> เพราะว่าตัวอยากรู้เนี่ยบางทีมันฟังไปแล้วมันจะไปอยากรู้อยากไปเรียนแบบดาราบ้าง แล้วยิ่งหายยิ่งห่างไกลนะตัวเนี้ยไม่เจอหรอก
นั่นแหละค่ะก็ทำอะไรเสร็จแล้วก็มานั่งพัก แล้วพอนั่งได้แป๊บเดียวง่วงพระอาจารย์ เพราะว่าเล็กเข้าใจว่า กายมันอาจจะยังพักไม่พอเพราะว่าถ้าเวลาอยู่บ้านเนี่ยเล็กตื่นเช้าอะตื่นตี 4:30แล้วไปทำงานแล้วชีวิตมันเหมือนรีบเร่งรีบเร่ง
ก็นอนพักผ่อนเลยไม่ต้องห่วง
แต่มานี่นอนได้สบายมากเลยค่ะ อยู่บ้านบางทีต้องทานไอเมลาโทนินเพื่อช่วยให้มันหลับง่ายแต่มานี่ไม่ต้องทานเลยห
ตอนนี้หลับสบายสบาย
ลับแบบลึกมากเลยพระอาจารย์ นอกจากว่ามีบางคืนที่ตื่นกลางดึกเพราะว่าทุกกายมันเรียก